คุณรู้ไหมว่าทำไมเราเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ประถม แต่พอต้องคุยจริง ๆ กลับพูดไม่ออก ในขณะที่เด็กทารกที่เกิดมาในอเมริกา สาม ปีก็พูดได้คล่องแคล่วไปแล้วคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราโง่หรือไม่มีพรสวรรค์นะ แต่มันอยู่ที่ว่าเราใช้วิธีผิดมาโดยตลอดต่างหาก ปัญหาต้นตอมาจากระบบการศึกษาที่บังคับให้เราเริ่มจากไวยากรณ์จำคำศัพท์เป็นพัน แปลประโยคยาวๆ แล้วสอบข้อเขียน แต่ลืมไปว่าสมองมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาเรียนรู้ภาษาแบบนั้น งานวิจัยทางประสาทวิทยาศาสตร์บอกชัดเจนว่า สมองเราเรียนรู้ภาษาผ่านการรับ input มหาศาล ไม่ใช่การท่อง output คิดดูสิ เด็กทารกฟังภาษาแม่อยู่ สอง ปีเต็มๆ ก่อนจะเริ่มพูดประโยคแรก สอง ปีนะ หมายความว่าเขาได้ยินภาษานั้นไปแล้วหลายหมื่นชั่วโมง ไม่ต้องจำไวยากรณ์ ไม่ต้องท่องคำศัพท์ แค่ฟังซ้ำไปซ้ำมา สมองจะค่อยๆ จับ pattern เอง จับจังหวะประโยค จับโครงสร้าง จับความหมาย แล้วในที่สุดก็พูดออกมาได้เองโดยธรรมชาติ แต่เรากลับทำตรงกันข้าม เราบังคับตัวเองพูด บังคับตัวเองเขียน ตั้งแต่วันแรกที่เรียน ทั้งที่ยังไม่ได้ฟังอะไรเลย ผลก็คือเราพูดแล้วผิด แล้วก็เสียความมั่นใจ เสียความรู้สึก กลัวที่จะเปิดปาก สุดท้ายยิ่งไม่กล้าพูด ภาษาก็ยิ่งไม่เก่ง เป็นวงจรอุบาทว์ที่แก้ไม่หายสักที ดังนั้นวันนี้ผมจะบอกวิธีฝึกภาษาอังกฤษอย่างง่ายๆ แต่ที่เป็นรูปธรรม โดยคุณต้องกลับไปเป็นเด็กทารกอีกครั้ง ให้ตัวเองอยู่ใน silent period ระยะเวลาที่คุณแค่ฟัง แค่ดูดซับ ไม่ต้องรีบพูด อย่างน้อย สาม เดือนแรก ฟังพอดแคสต์ภาษาอังกฤษทุกวัน ดูซีรีส์แบบไม่มีซับไทย ฟังเพลง ฟังคนคุยกัน ให้สมองคุณได้รับ input จนล้น สมองจะเริ่มจับ pattern เอง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มคุ้นหู เริ่มเดาความหมายได้จากบริบท นี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงที่ควรจะเป็น หลังจากนั้นเมื่อคุณเริ่มพูด ให้พูดแบบเด็กเลย ประโยคสั้นๆ ง่ายๆ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เด็กพูด want water ก่อนจะพูดว่า I want to drink water ใช่ไหม แต่เราไปบังคับตัวเองพูด present perfect continuous ตั้งแต่เริ่มต้น มันผิดธรรมชาติ แรก ๆ อนุญาตให้ตัวเองพูดผิดได้ไม่ใช่เรื่องแปลก ให้ตัวเองพูดแบบเด็กได้ แล้วค่อยๆ พัฒนาขึ้นตามธรรมชาติ ค่านิยมที่ว่าต้องพูดให้ถูกต้อง ต้องไวยากรณ์สมบูรณ์แบบก่อนถึงจะเปิดปากได้ มันทำลายคนไปกี่ล้านคนแล้ว ความจริงคือ native speakers เขาก็พูดผิดไวยากรณ์กันทุกวัน แต่สื่อสารรู้เรื่อง ภาษามันคือเครื่องมือสื่อสาร ไม่ใช่วิชาคณิตศาสตร์ที่ต้องได้คำตอบเดียว สุดท้ายจำไว้ว่าสมองเราเรียนรู้ภาษาได้ดีที่สุดเมื่อเราผ่อนคลาย เมื่อเราสนุก เมื่อเราไม่กดดัน นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกมันว่า affective filter ยิ่งเครียดกำแพงกั้นยิ่งสูง การเรียนรู้ยิ่งช้า ดังนั้นหยุดบังคับตัวเอง เริ่มเล่นกับภาษา เริ่มสนุกกับมัน แล้วคุณจะพูดได้เอง โดยที่ไม่รู้ตัว เหมือนเด็กทารกที่วันหนึ่งก็เปิดปากพูดออกมาได้เองนั่นแหละ